กาบสบายดีเอฟซีเมื่อสกุลสคุลพี่น้องมื่อนี้ยกับพ่อเมื่อพ่อกับน้องอ้วนคือกับพี่น้องเสียเปลาไปกินแกงเห็ดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินน้ากันเลยพี่น้องไปน้ากันเลยพี่น้องกินข้าวตอนเช้าดีพอสบายดีกล้องแนยสบายดีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปกินน้ากันเลยพี่น้องมันเล็กช่วยเราไม่ได้เจอยงยงเองกินน้ากันเลยพี่น้องนี่เนาะงแซ่บแซ่พี่น้องเดียห้ามพี่น้อง มาคุนกันนะพี่น้องบบอืมอืมเรตามี่นอืมนาอืาเด้อแ่บพี่น้องนัวลีพี่น้องาามันัวพี่น้อง nampai ครับอ้าวขึ้นเค้าเช้านะพี่น้องประมาณ8:00น.เนาะพี่น้องครับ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  <laughs>

แซ่บพี่น้องมันกินอกันพี่น้องรสชาติมันดินิดหน่อยน่แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องะนมหา อยากกิน้มอือเด้อพี่น้องสมุทรเส็งค์ไปนั่งกันเด้อใครจะมดเลยนะพี่น้อง

จะข้าวไวรอทีหลังค่เยเาาเลยวนทไมมันเหนียวแบบนี้เนี่ย้ามอียไปหรอก แค่วิหองเงงคือเอาจารย์คืองงไม่มเงียงก็เดินตามรอยเท้ามาปิดมาเร่งก็เลยเบา,าตั้งแต่ห่างนี่ค่ะหลังจากเอากินข้าวอิมม่มเลาวพี่น้องเอากินแกงเห็ดอิ่มแล้วพี่น้อ,องเอาก็มาอยู่นั่งพักอยู่ตลางเลาวพี่น้อง สำหรับใครที่มาคลิปน้องอ้วนก็ฝปากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม,ตดตามกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนเฮ็ด <Hey. S 2> คลิปตอนต่อไปพี่น้องใครที่อยากให้น้องอ้วนให้คลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ทองหูเรนได้เลยพี่น้องสำหรับคลิปก็ขอจบซํานี่เนาะพี่น้องเนาะบายบาย